ณดินแดนแสนสุข มีกระต่ายน้อยแสนร่าเริงชื่อปุยฝ้าย อาศัยอยู่กับเพื่อนๆสัตว์น่ารักมากมาย ทั้งเจ้ากระรอกน้อยจอมซนที่ชอบปีนต้นไม้ เจ้าเม่นน้อยหนามแหลมที่ใจดีเสมอ และเจ้าเต่าทองแต้มสีที่มีลายสวยงาม วันหนึ่ง ปุยฝ้ายกับเพื่อนๆ ได้ยินข่าวว่ามีต้นเบอร์รี่วิเศษที่ออกผลหวานที่สุดในป่า ซ่อนตัวอยู่บนยอดเขาที่สูงลิบลิ่ว ทุกคนตื่นเต้นและตกลงใจว่าจะออกเดินทาง แต่การเดินทางนั้นไม่ง่ายเลย พวกเขาต้องปีนป่ายโขดหินสูงชัน และข้ามลำธารที่ไหลเชี่ยว ปุยฝ้ายพยายามกระโดดขึ้นโขดหิน แต่ก็ยังไม่ถึงสักที เจ้าจอมซนเลยเสนอให้ช่วยกันผลัก เจ้าหนามแหลมก็ใช้ลำตัวแข็งแรงคอยประคอง ส่วนแต้มสีก็คอยบอกทิศทาง เมื่อเจอธารน้ำ เจ้าปุยฝ้ายกลัวที่จะกระโดด แต่เจ้าจอมซนก็หาใบไม้ใหญ่มาทำเป็นแพให้ เจ้าหนามแหลมกับแต้มสีก็ช่วยกันพาย จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงยอดเขา และได้พบกับต้นเบอร์รี่วิเศษจริงๆ ผลเบอร์รี่หวานฉ่ำทำให้ทุกคนมีความสุข พวกเขาเรียนรู้ว่า แม้แต่ละคนจะมีความสามารถไม่เหมือนกัน แต่เมื่อร่วมมือกันก็สามารถผ่านอุปสรรคที่ยากลำบากไปได้ และประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเสมอ